กับวันผู้ป่วยสากล
Questo è importante.
2021 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นย้ำว่า
Prendersi cura dei malati di ogni genere non è per la Chiesa
สำหรับ พระศาสนจักรคาทอลิกแล้วการดูแลผู้ป่วย
attività opzionale, no.
มิใช่ตัวเลือก เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์นับเป็นครั้งแรกที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกันอีกครั้งแทนการถ่ายทอดสดจากห้องสมุดในพระราชวังอันเนื่องมาจากมาตรการเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 ซึ่งขณะนี้เริ่มคลี่คลายลงอย่างช้าๆแล้ว วันนี้พระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาเกี่ยวกับพระภารกิจในการรักษาผู้ป่วยของพระเยซูเจ้า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Un'altra volta in piazza.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนคำสอนก่อนทรงนำสวดว่า
Il Vangelo di oggi
การรักษาแม่ยายของนบุญเปโตรเป็นลักษณะเฉพาะของอัศจรรย์แห่ง
presenta la guarigione
การรักษาของพระ
da parte di Gesù della suocera di Pietro
เยซูเจ้า ในพระวรสารของนบุญ มาระโก
e poi
เราจะเห็นว่าพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปใกล้
di tanti altri malati e sofferenti
นาง
che si stringono a lui.
จับมือของนางและพยุงนางให้ลุกขึ้นจากเตียงที่เธอนอน
Quella della suocera di Pietro
ป่วยเป็นไข้อยู่
è la prima guarigione di ordine fisico
และพระวรสารตอนนี้ก็ยังแสดงให้เห็นผลลัพธ์ของการ รักษาอีกด้วยคือบุคคลที่ได้รับการรักษาจะกลับมาใช้
raccontata da Marco. La donna si trovava a letto con la febbre.
ชีวิตได้ตามปกติทันทีและนึกถึงผู้อื่นทันทีเหมือนกันไม่ใช่ตัวเอง
Nei suoi confronti l'atteggiamento e il gesto di Gesù sono emblematici,
สิ่งนี้สำคัญเพราะมันเป็นเครื่องหมายถึงความสมบูรณ์
annota l'Evangelista.
แท้จริง
C'è tanta dolcezza in questo semplice atto
เย็นวันนั้น
che sembra quasi naturale.
เองหลังจากหยุดพักวันสะบาโต
La febbre la lasciò
ผู้คนใน หมู่บ้านก็มาหาพระเยซูเจ้า
ed ella serviva.
พวกเขานำผู้ป่วยและผู้ถูกปีศาจสิงมาด้วย
Il potere risanante di Gesù
ซึ่งตั้งแต่แรกเริ่มพระวรสารแล้วที่พระเยซูเจ้าทรงแสดงความพอพระทัยต่อผู้ทนทุกข์ทั้งฝ่าย
non incontra alcuna resistenza e la persona guarita
ร่างกายและจิตใจ
riprende la sua vita normale,
มันเป็นความปรารถนาของพระบิดาที่
pensando subito agli altri
ทรงส่งพระเยซูเจ้ามาเพื่อเผยแสดง
e non a se stessa.
ความปรารถนานี้ในพระภารกิจและพระวาจาของพระองค์
E questo è significativo, è segno di vera salute.
บรรดาศิษย์เป็นประจักษ์พยานในอัศจรรย์ของพระเจ้า
Quel giorno era un sabato.
แต่อย่างไรก็ตามพระเยซูเจ้าก็มิได้คาดหวังจะให้พวกเขาเป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการณ์ดัง
La gente del villaggio aspetta il tramonto e poi, fino all'obbligo del riposo,
นั้นพระองค์จึงทรงเชื้อเชิญพวกเขาให้มีส่วนร่วมในพระพันธกิจของพระองค์ด้วยโดยทรง
esce e porta da Gesù tutti i malati
ประทานอำนาจในการรักษาผู้ป่วยและขับไล่
e gli indemoniati.
ปีศาจให้แก่พวกเขา
E lui li guarisce.
Ma vieta ai demoni di rivelare che lui è il Cristo.
นี่แสดงให้เห็นว่า
Dall'inizio, dunque,
การดูแลผู้ป่วยไม่ใช่
Gesù mostra la sua predilezione
กิจการที่เป็นตัวเลือกสำหรับพระศาสนจักร
per le persone sofferenti
หากแต่เป็นส่วนสำคัญของพันธกิจ
nel corpo e nello spirito.
และเช่นเดียวกันกับพระ เยซูเจ้าพระศาสนจักรได้รับการเรียกร้องให้นำความอ่อนโยนของพระเจ้ามาสู่ความทนทุกข์ของมวลมนุษยชาติ
Ne sono stati testimoni oculari, hanno visto e poi lo hanno testimoniato. Ma Gesù non li ha voluti solo spettatori della sua missione,
แล้ว พระองค์จึงทรงชี้ไปยังวันผู้ป่วยสากลที่กำลังจะมาถึงในวันที่
li ha coinvolti, li ha inviati, ha dato anche a loro
11 กุมภาพันธ์นี้พระองค์ตรัสว่า
il potere di guarire ma oggi.
ความมุ่งมั่นของพระศาสนจักรในการดูแล ผู้ป่วยคือพันธกิจสำคัญของพระ
E questo è importante.
ศาสนจักร
Prendersi cura dei malati di ogni genere
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ตรงประเด็น กับปัจจุบันเมื่อโลกของเรากำลังประสบกับการแพร่
non è per la Chiesa attività opzionale, no.
ระบาดโควิด-19 และอีก
Non è una cosa di accessorio,
ครั้งหนึ่งที่คำพูดของโยบจากบทอ่านวันนี้พูดถึงฐานะมนุษย์ของ
no. Prendersi cura dei malati di ogni genere
เราที่มี ศักดิ์ศรีสูงส่ง และในขณะเดียวกันก็เปราะบางมาก
fa parte integrante della missione della Chiesa.
พระเยซูเจ้าไม่ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับความทุกข์ด้วยคำอธิบายหากแต่พระองค์ตรัสตอบด้วยการแสดงความรักทรงก้มลงจับมือผู้ทนทุกข์แล้วทรงยกพวกเขาขึ้นเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงทำกับแม่ยาย
Chinarsi per rialzare l'altro. Non dimentichiamo che l'unica, non alla distanza, ma inchinandosi, prendendo la mano,
ของเปโต
manifesta la sua signoria nella vicinanza,
ร พระบุตรของพระเจ้ามิได้เผยแสดงการ
nella tenerezza
เป็นพระเจ้าจากเบื้องบนหรือจากที่ห่างไกล
e nella compassione. Vicinanza,
หากแต่ทรงเผยแสดงด้วยความใกล้ชิด
tenerezza, compassione sono lo
ความอ่อนโยนและความเมตตา
Dio si fa vicino e si fa vicino con tenerezza.
ที่สุดพระองค์ทรงตั้งข้อ สังเกตว่า
Affonda le radici nell'intima relazione con il Padre.
บทอ่านวันนี้เตือนใจเราว่าความเมตตาของพระเยซูเจ้าที่ทรงมีต่อผู้ทนทุกข์นั้นมีรากฐานมาจากความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับพระบิดาเจ้า
Perché prima dell'alba e dopo il tramonto Gesù da lì attingeva la forza per compiere il suo ministero,
ในพระ วรสารพระเยซูเจ้าทรงตื่นแต่เช้าตรู่และเสด็จไปยังที่สงัดเพื่อ
predicando e operando guarigioni.
อธิษฐานภาวนา
La Vergine Santa ci aiuti a lasciarci guarire da Gesù.
และจากการอธิษฐานภาวนานี้เองที่เป็นแรงเสริมให้พระพันธกิจของพระองค์สำเร็จทั้งการเทศสอนและการ
Abbiamo sempre bisogno per poter essere a nostra volta
รักษาผู้ป่วย
testimoni della tenerezza risanatrice di Dio. A tutti auguro una buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.